น้ำต้นนะครับ
ครับสวัสดีครับอ่าสิงห์เดชชายภูเก็ตครับ
ครับผมวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่เรา
ร้อยสิบหกครับ
เป็นไงมาสอบครั้งแรก
ก็ ขาด
ขาดนิดหน่อยนะแต่น้ำหนักนี้คุมมากี่โลแล้วเนี่ย
ครับขาดนิดหน่อย ผมมาประมาณเท่าไหร่สาม
สามโล
สามสามสี่โลครับ
สามสี่โลนะคิดว่าเยอะไหมสามสี่โลนี้
ผมคิดว่าเยอะครับ
ก็เริ่มตึงเนี่ยนะแล้วเราปกติชกเวทเท่าไหร่ครับ
ครับ ปกติก็ร้อยสิบหกครับ
ร้อยสิบหกก็ประมาณนี้เลยแต่วันนี้ชกบ่ายนะเคยมาชกที่นี่ยังเคยกี่ครั้งแล้วเนี่ย
ครับ ครับ เคยครับครั้ง ครั้งเดียวครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะน็อกครับ
โอ้ยน็อกใครมา
ลำน้ำเพชรครับ
น็อกยังไงอะ
ศอกครับผม
ศอกเลยแล้ววันนี้มีไหม
ครับ วันนี้เอ่อไปดูกันครับเรื่อยๆครับ
ไปดูก่อนนะวันนี้รู้ไหมคู่ชกชื่ออะไรเนี่ย
เอ่อชัยมงคลครับ
ชัยมงคลนะเคยเจอกันไหม
ครับ ไม่ครับ
ได้ดูเทปเขามาไหมเป็นไงเขามีอะไรน่ากลัว
ดูครับผม เข่าครับ
เออแล้วเราวางเกมวางแผนไงดีวันนี้
เอ่อ ดักดักดักไว้ครับ
ดักศอกดักแทงดักเตะเลยแล้วเราซ้อมอยู่ไหนครับ
ครับ ภูเก็ตไฟคลับครับ
อ๋ออยู่ความซ้อมมีใครบ้างอยู่นู่นเนี่ย
เอ่อมีโนริสันฝรั่งแล้วก็พี่ๆในค่ายครับผม
ครับ โอ้โหซ้อมกับฝรั่งนี่แข็งแรงไหม
แข็งแรงครับ
มั่นใจนะแล้วเจอใหญ่เราแก้ไงอะวันนี้
ครับ ก็เอ่อตั้งแขนแล้วรวบไปครับ
เออ เอยเอาลูกแข็งแรงสู้เลยเหรอ
ครับ
แล้วเรามีศอกด้วยโอ้โหวันนี้ถ้าเขาเปิดหน้าเปิดตานี่เป็นไง
ครับ เอ่อ อ่ามีมีศอกครับอ่ามีศอก
เอออ่ะอายุใหญ่แล้วครับ
อ่าสิบสิบสิบห้าครับ
สิบห้านะคนจังหวัด
ครับ ตังครับ
ตรังนะไปปล่อยเท่าไหร่
ครับ อะไรนะครับ
ไปปล่อยประมาณกี่โล
ปล่อยปล่อยห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดครับ
ห้าสิบห้าหกห้าเจ็ดนะพื้นเพเราเป็นมวยอะไรอ่ะ
ครับ อ่ามวยฝีมือครับ
มวยฝีมือนะถ้าซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับผม
สูงร้อย
ร้อยหกสิบห้าครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สามสิบกว่าๆครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยวันนี้
เอ่อฝากพี่ๆแล้วก็พี่อ่าคนที่บ้านช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ